นิโก้ชลอตเตนเบกนิโก้ชลอตเตนเบกนะครับมาดูข่าวกันหน่อยชลอตเตนเบกครับรอตัดสินใจอนาคตช่วงปีใหม่หรือว่าช่วงตลาดหน้าหนาวนะครับเพราะว่าตอนนี้ หลายทีมให้ความสนใจซะเหลือเกินนะครับถือว่าเนื้อหอมอีกคนหนึ่งนะครับ แต่ว่ารายงานของ Sport Bild ครับรายงานบอกว่านิโก้ชลอตเตนเบกกองหลังคนสำคัญของบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับ จะทำการตัดสินใจอนาคตของเขาเองในช่วงปีใหม่นี้ สัญญาของดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีอย่างชลอตเตนเบกนั้นจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นู่นนะครับแล้วก็ดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ยื่นข้อเสนอหรือว่าสัญญาใหม่ให้กับเขาแล้วครับ แต่ว่าการเจรจายังถูกชะลอไว้และนักเตะจะรอให้ถึงปีใหม่ก่อนค่อยตัดสินใจอนาคตนะครับ รายงานก็บอกว่านิโก้ชลอตเตนเบกเนี่ยอยากรอดูก่อนว่าเสือเหลืองดอร์ทมุนด์เนี่ยจะแสดงให้เห็นว่าพวกเขาแข่งขันแย่งแชมป์บุนเดสลีกาได้หรือไม่ในฤดูกาลนี้ แล้วทางดอร์ทมุนด์หวังโน้มน้าวให้เขาด้วยความศรัทธาที่มีต่อชลอตเตนเบกนะครับตอนเซ็นสัญญามาร่วมทีมและสายสัมพันธ์ที่ครอบครัวของเขามีกับสโมสร ซึ่งเป็นสิ่งที่ชลอตเตนเบกเนี่ยอาจจะไม่มีหากไปอยู่กับทีมอื่นเช่นบาเยิร์นมิวนิกนะครับ เพราะว่าความสัมพันธ์ของเขากับดอร์ทมุนด์มันแน่นแฟ้นเหลือเกินแล้วก็ครอบครัวก็มีความสุขดีกับเสือเหลืองดอร์ทมุนด์นะครับนอกจากนี้ชลอตเตนเบกเนี่ยยังคงทำหน้าที่กัปตันทีมของดอร์ทมุนด์ไปแล้วหลายครั้งและถูกมองเป็นผู้นำของสโมสรในระยะยาวด้วยนะครับดอร์ทมุนด์เนี่ยยังวางแผนเพื่อไว้ในอนาคตกรณีที่ชลอตเตนเบกนั้นจะไม่ต่อสัญญาใหม่กับ ทางดอร์ทมุนด์นะครับซึ่งก็คือการรั้งตัวเขาไว้ในตลาดซัมเมอร์หน้าแม้จะเสี่ยงต่อการเสียเข้าไปแบบไม่มีค่าตัวในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็ตามนะครับ วางแผนเผื่อไว้ในกรณีที่จะไม่ต่อสัญญานะฮะ ก็ถือว่าอาจจะต้องรั้งรั้งให้จนถึงที่สุดอ่ะเพื่อที่นักเตะคนนี้จะได้เป็นแกนหลักในระยะยาวนะครับ บาร์ซ่าครับเหมือนได้รับข่าวดีนะว่าราฟินญาเนี่ยกลับมาซ้อมก่อนเอลกลาซิโก้ละตอนนี้เห็นภาพซ้อมแล้วก็มีความสุขนะครับเนี่ยฮะ บาร์เซโลนาครับมีข่าวดีครับเมื่อราฟินญาปีกตัวเก่งกลับมาลงซ้อมร่วมกับทีมอีกครั้งก่อนหน้าจะถึงเกมเอลกลาซิโก้กับเรอัลมาดริดในวันอาทิตย์นี้ครับ ราฟินญาพักรักษาตัวมาตั้งแต่เกมชนะเรอัลโอเบโดในเดือนที่แล้วแต่สโมสรวางแผนมาตลอดว่าพยายามทำให้เขาพร้อมสำหรับการเจอกับคู่ปรับสำคัญในลีกก็คือเรอัลมาดริด และทางบาร์ซ่าเองนะครับก็คอนเฟิร์มว่าราฟินญากลับมาลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมอีกครั้งอย่างไรก็ตามครับอันเดรสคริสเตนเซนพบกับอาการป่วยเลยไม่ได้มีส่วนร่วม ถ้าหากการฟื้นตัวของราฟินญาปีกบราซิลรายนี้เป็นไปด้วยดีเขาก็น่าจะได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแบบเต็มสูบในวันพรุ่งนี้ก่อนจะฟิตพร้อมสำหรับการลงสนามในวันอาทิตย์นะครับ ฮันซี่ฟลิกนะครับยังคงขาดนักเตะคนสำคัญอย่างกาบี้โจนกาเซียดานิเอลโอโมแล้วก็โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้สำหรับสุดสัปดาห์นี้ครับแต่ก็มีเฟรมินโลเปสกับลามินยามาลกลับมาช่วยทีมได้ สัปดาห์นี้ครับพวกเขายังได้เฟรานโตเรสกลับมาจากอาการบาดเจ็บด้วยนะครับโดยมีชื่อเป็นสำรองในเกมถล่มโอลิมปิกอสในคืนวันอังคารแต่ไม่ได้ลงสนาม มอบนาทีให้กับมาคัสแรดฟอร์ดไปนะครับ บาร์ซ่าเนี่ยจะลงสนามในสุดสัปดาห์นี้โดยทีมเนี่ยมีแต้มตามหลังมาดริดจากฝูงอยู่สองคะแนนหลังจากผ่านการลงสนามไปแล้วเก้านัดนะครับ รอดูได้เลยนะครับรอดูได้เลยถือว่าน่าสนใจพอสมควรสำหรับราฟินญาในการกลับมาครั้งนี้ก็บาซ่าก็ใจชื้นนะแฟนบอลบาซ่าก็ถือว่า ใจชื้นจริงๆนะครับพอได้นักเตะตัวเก่งกลับมาเนาะอย่างน้อยก็พร้อมที่จะ ลุ้นลุ้นลุ้นว่าจะพร้อมเจอกับเอลกลาซิโกกับมาดริดหรือไม่ในสุดสัปดาห์นี้นะครับถือว่าแลกกันแบบมันหยดติ่งอย่างแน่นอนนะครับเกมกับโอปิกโอลิมปิกอสก็ถือว่าได้นั่งชมเกมบนอัฒจันทร์สำหรับราฟินญาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเดี๋ยวก็น่าจะคืนสนามเร็ววันนี้นะรอติดตามครับ ไปดูข่าวสารกันต่อนะครับของเอสเตวาวิลเลียนนะครับก็ถือว่าได้รับคำชื่นชมอย่างล้นหลามมาเชลซีก็ไม่ต้องปรับตรงปรับตัวอะไรมากมาย มาถึงก็เล่นได้เลยนะครับก็ถือว่าอาจจะเป็นลูกรักในอนาคตระยะยาวของเอนโซมาเรสกาอีกคนหนึ่งนะครับ ล่าสุดทางเอนโซมาเรสกากุนซือเชลซียอมรับว่ารู้สึกโชคดีนะมีนักเตะแบบเอสเตวาวิลเลียนนะครับ เอนโซมาเรสกาครับยอมรับว่าเขารู้สึกโชคดีเลยที่ได้เป็นกุนซือของเอสเตวาวิลเลียนหลังเจ้าหนูวัยสิบแปดคนนี้ โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมในเกมที่เชลซีเปิดบ้านถล่มอาแจกเมื่อคืน ห้าหนึ่ง นะครับ เอสเตวาวิลเลียนกลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดของเชลซีที่ทำประตูได้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับหลังยิงจุดโทษอย่างมั่นใจให้ทีมขึ้นนำ สี่หนึ่ง ในครึ่งแรกก่อนจะโชว์ฟอร์มปั่นป่วนแนวรับของอาแจกตลอดครึ่งหลังจนทำให้คาดว่าเขาเนี่ยโอ้โหมัน มันจะพัฒนาขึ้นสูงเลยและความคาดหวังจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆในเกมนี้มีนักเตะดาวรุ่งถึงสามคนที่ยิงประตูให้กับเชลซีได้โดยมาร์กิลเปิดสกอร์แรกของฤดูกาลตามด้วยไทริกจอร์จ ที่ยิงประตูปิดท้ายส่วนเรจจี้วอลวัยเพียงสิบเจ็ดก็ได้ลงสนามเป็นตัวสำรองยี่สิบห้านาทีกลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดของสโมสรในรายการนี้ มาเรสกาก็กล่าวหลังเกมนะบอกว่า ผมภูมิใจมากๆนะนี่เป็นค่ำคืนที่พิเศษสำหรับสโมสรแล้วก็เด็กๆของเรานี่คือกลยุทธ์ของสโมสรเรามีนักเตะดาวรุ่งมากมายปีที่แล้วเราเป็นทีมที่อายุน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกและปีนี้ก็เช่นกันเราจำเป็นต้องหมุนเวียนผู้เล่นเพราะหากไม่ทำนักเตะจะเริ่มล้า เขาก็ยังชื่นชมเอสเตวาวิลเลียนครับบอกว่า ปกติแล้วเมื่อเด็กดาวรุ่งเริ่มฉายแววเนี่ยเรามักกังวลว่าเขาจะหลงตัวเองแต่เอสเตวาไม่ใช่แบบนั้นเขาเป็นเด็กถ่อมตัวสุภาพแล้วก็ขยันมากเขามีครอบครัวที่ดีคอยสนับสนุนเขาเป็นนักเตะพิเศษจริงๆและสิ่งที่ดีก็คือเราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะคิดว่าตัวเองเก่งเกินไป ผมรู้สึกโชคดีมากที่ได้เป็นโค้ชของเขาแฟนๆซื้อบัตรเข้ามาดูผู้เล่นอย่างโคพาเมอร์และเอสเตวาลซึ่งพวกเขาทั้งคู่เนี่ยทำให้ทีมนี้พิเศษจริงๆนะครับ ในส่วนของบอสโมนาโกอัดวิคาริโอทวงเก่งนะครับเรื่องเซฟไม่ว่านะฮะ เซบาสเตียนครับโปโกโลยี โปโกโลโปโกโยลีนะครับเซบาสเตียนโปโกโยลีครับกุนซือของโมนาโกกล่าวว่าฉะนั้นของวิคาริโอเนี่ยพยายามถ่วงเวลาในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เสมอกับสเปอร์เมื่อคืนแบบไร้สกอร์นะครับ ด้วยฝีมือการเฝ้าประตูยอดเยี่ยมของวิคาริโอช่วยให้สเปอร์ได้คว้าหนึ่งแต้มสำคัญในเกมแชมเปี้ยนลีก ฉะนั้นของโปโกโยลีครับกุนซือของโมนาโกก็บอกว่า วิคาริโอเนี่ยเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากเซฟลูกยิงไกลได้อย่างยอดเยี่ยมเขาถ่วงเวลาไปหลายครั้งระหว่างจังหวะฟรีคิกแล้วก็โกลคิกแต่ละครั้งแต่เขาก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมคว้ารางวัล Man of the Match ไป โมนาโกมีโอกาสยิงใส่วิคาริโอไปยี่สิบสามครั้งแต่วิคาริโอเนี่ยกลับเซฟได้อย่างยอดเยี่ยมหลายครั้งทำให้สเปอร์เนี่ยเสมอแบบไร้สกอร์เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนมีนาสองพันยี่สิบสามซึ่งเป็นสถิติที่ต่อเนื่องมาแล้วกว่ายี่สิบกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้านัดนะครับ โทมัสแฟรงก์กุนซือของสเปอร์ก็กล่าวบ้างบอกว่า ครึ่งแรกเป็นเกมที่สูสีกันมากนะแต่ครึ่งหลังโมนาโกเล่นได้ดีกว่าเราเราไม่ได้โชว์ฟอร์มอย่างที่เราต้องการเราขาดความเข้มข้นไปตลอดทั้งเกมโดยเฉพาะครึ่งหลังและเมื่อรวมกันแล้วมันก็เกิดขึ้นได้เรากำลังเรียนรู้จากแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งทุกเกมล้วนเป็นเกมที่ยากโดยเฉพาะเกมเยือนโมนาโกทำผลงานได้ดีที่สุดในช่วงครึ่งฤดูกาลที่เจอกับเราผลการแข่งขันก็แฟร์ดี ความสามารถในการแข่งขันทั้งพรีเมียร์ลีกแล้วก็แชมเปี้ยนลีกคือความท้าทายที่เราต้องการและเราก็พร้อมแล้วปีที่แล้วเราอยู่ในยูโรปาลีก เราค่อยๆก้าวไปทีละขั้นและในวันที่แย่ๆการแบ่งแต้มได้แล้วก็คลีนชีทเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแย่และสิ่งสำคัญคือเกมนี้คือผลงานของวิคาริโอนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจนะครับทั้งกุนซือของโมนาโกกุนซือของสเปอร์ นะก็บอกว่าเรื่องเซฟไม่ว่าแต่บอสโมนาโกก็บอกว่าอัดวิคาริโอเนี่ยถ่วงเก่ง โกคิกก็ตามฟรีคิกหรือว่า ต้องตรงตั้งเตะอะไรต่างๆนะครับ ลูก set piece นะก็ถือว่า นั่นแหละแต่เซฟเนี่ยโอ้โหอุตลุดเลยครับสำหรับวิคาริโอนะครับอ่ะทุกท่านทุกคนคิดเห็นยังไงกับนายประตูคนนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยก็ได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับสเก็ตฟุตบอลด้วยนะครับจัดไปให้วัยรุ่นเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่องครับ